นัดแรกครับที่ การแข่งขันเลกแรกเป็นทางฝั่งของ นครราชสีมาครับเอาชนะมาได้ 3-0 เมื่อวันที่ 24 พฤศจิกายนนะครับ วันนี้ทางฝั่งของ นครราชสีมา ไม่มีชื่อของอาซิเบกคุสโคลอฟครับ บอลเร็วจากอุซเบกิสถานนะครับ หาซะหน่อย <laughs> เดโบโลเป็นธนพัฒน์นะครับ กูดได้ชื่อว่าเป็นทีมที่ defense ดีทีมหนึ่งนะครับ
โดนี่เสิร์ฟบอลแรกใช้ได้แล้วยกมาหัวเสาลูกนี้ยังเกี่ยวไว้ทันค่ะธนพัฒน์ หวันใจตีหัวเสาวางมาลูกนี้สวยอ่ะ
การ defense ลูกของ
บอลแรกดียกมา3 เมตรหลังอมรเทพ เกี่ยวไว้ได้ ยกมาให้ภูชิตแก้ไขเป็นโอกาสของนครราชสีมาค่ะบอลเร็ว ไม่ทันแล้วอ่ะจังหวะนี้ของถากรค่ะ บอลแรกยังไม่ดีเท่าไหร่แต่ต้องแก้ไขกฤษดาณภัทรเจริญสุขยังเหนียวแล้วโอ้
โอ้
ย
ยบุญยฤทธิ์เจ็บหรือเปล่าครับ
อีกครั้ง3 เมตรตรงกลางเลือกตีเลยค่ะสำหรับภูชิต
อ้าวครับพอแต้มมันจบไปแล้วเดี๋ยวดูว่าที่ส่วนใดส่วนหนึ่งน่าจะสัมผัสเส้นขาวครับ
ค่ะ มนตรีค่ะลงมาเสิร์ฟ บอลแรกรับมาแล้วบอลเร็วกฤษดายังเกี่ยวไว้ได้กอกุด สุทธิพงษ์โอ้นั่น น่าจะโดนบล็อกของทางฝั่งกฤษดาหรือเปล่า
ยังเป็นแมตช์พอยต์ของนครราชสีมาครับ ลงโอ้ออกครับ
ในเซตที่3ค่ะ เป็น
สำหรับผลงานของท่านเดวิลนครราชสีมาคิวมินซีวีซี